สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเต้นรำ ทำครัวโรดทริปนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ทั้งเดือนนะคะภัทรวรินทร์จะพามาเที่ยวถนนเส้นหนึ่งที่ดังมากนะคะ ที่กรุงเทพชื่อว่าถนนพระอาทิตย์นะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ นอกจากฝรั่งเยอะแล้วนะคะ ยังมีร้านอาหารเด็ดๆ อร่อยๆนะคะ แล้วก็อะไรมากมายให้เดินดูชม อย่างเช่น สิ่งที่อยู่ข้างหลังเมย์นะคะ ก็คือป้อมพระสุเมรุนั่นเองนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้จะกินร้านไหนอร่อยอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ร้านแรกที่ภัทรวรินทร์จะพาท่านผู้ชมไปลองชิมนะคะ อยู่บนถนนพระอาทิตย์เป็นร้านที่เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงยันดึกนะคะ และตั้งแต่เปิดเนี่ยนะคนเนี่ยแน่นเอียดเลยนะคะ ถ้าท่านมาและท่านได้ที่นั่งแสดงว่าท่านต้องโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่นี่นะคะน้ำซุปอร่อยอาหารจานเด็ดหมูยอสุดยอดในโลกนะคะ จะเป็นร้านอะไรไม่ได้นอกจากนี่เลยค่ะ คุณแดงก๋วยจั๊บญวนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ
ก็ก๋วยจั๊บญวนค่ะ
เส้นมันก็เหนียวดีค่ะมันแบบมันอมความร้อนดีอะค่ะ
ไม่เคยกินที่อื่น เผ็ดๆนิดนึงมีเครื่องข้างใน
ก็ก๋วยจั๊บญวนไข่ต่อครับ ความเหนียวนุ่มของเส้นนะฮะ ตัวหมูยอก็รสชาติอร่อยนะเผ็ดพริกไทยดำ
พวกหมูยออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่มันจะแบบพริกไทยดำเยอะดี
ค่ะ ตอนนี้นะคะภัทรวรีก็น่าเกี่ยวกับคุณแดงนะคะ สวัสดีค่ะ จะบอกท่านผู้ชมก่อนนะคะ ร้านก๋วยจั๊บญวนอันนี้นะคะ เป็นร้านโปรดของภัทรวรินทร์นะคะ ไม่อร่อยจริงไม่พามาหรอกนะคะก่อนแรกนะคะ ขอบคุณมากที่ให้โอกาสทีมงานเรามาถ่ายใน วันนี้นะคะ ขอให้พี่แดงแนะนำนิดนึงว่าที่นี่จานเด็ดมีอะไรบ้าง
อ่าจานเด็ดพี่แดงก็มีก๋วยจั๊บญวนนะคะ เป็นก๋วยจั๊บญวนซึ่งมันจะแตกต่างกับทางอุบลนิดนึง
แน่นอน ค่ะ
คือของเราจะทรงเครื่อง
อืม
เครื่องเราจะเยอะนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะได้ตอบสนองกับคนกรุงเทพนะคะให้ได้เลือกทานแบบว่ามีเครื่องเยอะอะค่ะ
ค่ะ อื มค่ะ แล้วจานที่สอง
จานที่สองก็จะเป็นยำหมูยอ
ค่ะ ยำหมูยอ
ยำหมูยอหมูยอและเส้นเนี่ยจะส่งโดยตรงมาจากอุบลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ มีสองคนทุกวัน
เส้นนี้นะคะเหนียวแบบเหนียวนุ่ม
นุ่ม นุ่ม
เคล็ดลับทำให้เส้นเหนียวนุ่มยังไงคะ
คือหนึ่งน้ำแกงต้องร้อน
น้ำแกงต้องร้อนจัด
นะคะ น้ำแรงต้องร้อนแล้วเดือดเราถึงจะใส่เส้นได้ถ้าไม่งั้นนะน้ำแกงถ้าเกิดมันไม่เดือดไม่ร้อนเนี่ย
อ่า อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
น้ำเส้นมันจะไม่เหนียวนะคะเวลาต้มต้องดูนิดนึง
อ๋อเคล็ดลับ อ่า ค่ะ แล้วหมูยอนี่เห็นมีสองจานมี
ค่ะ ย่าอย่างหนึ่งก็จะเป็นหมูยอเนื้อล้วนนะคะเป็นหมูลหมูหมูยอเนื้อ
เนื้อล้วน เนื้อหมูล้วนค่ะ
เนื้อใช่และอันนี้ก็จะเป็นหมูยอเอ็น
หมูยอเอ็นนะคะ
ซึ่งไม่ใช่มันนะคะ เป็นเอ็นทานแล้วจะกรึบๆเนาะ
ไม่เป็นเอ็น คือกินก็ไม่อ้วนอะค่ะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าแค่ที่สุดของที่นี่ต้องเป็นน้ำซุปเพราะว่านอก่จากมันร้อนๆแล้วก็พริกไทยหอมกระดูกหมูเนี่ยมัน
ใช ใช่ ใช่
มันอร่อยจริง ๆ เลยค่ะที่น้ำซุป
ใช่
เพราะว่าเวลาเมย์มากินเนี่ยแทบจะซดหมดทั้งชามเลย ขอเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ไม่ยากเลยคือทุกอย่างอ่ะไม่ได้ไม่ได้แปลกปลอมมาจากที่อื่นเลย
คือค่ะ ค่ะ
คือของทุกอย่างอยู่ในครัวเรือนหมด
ค่ะ
คือเราจะใส่ คือเราต้องใส่ส่วนผสมเยอะหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ต้องใส่ของดี
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นเอ่อซีอิ๊วขาวอย่างดีนะคะซีอิ๊วขาวอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
พี่บอกเคล็ดลับนะโดยปกติพี่ไม่เคยบอกนะ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องใช้ซีอิ๊วขาวแล้วก็จะต้องผสมด้วยเห็ดหอมด้วย
อ๋อ อันนี้คือต้มลงไปในน้ำซุปเลย
ใช่ต้มในน้ำซุปแล้วก็จะต้องมีพริกไทยนะคะที่เยอะพริกไทยดำค่ะต้องเป็นพริกไทยดำมันจะหอมนะคะ
ค่ะ ค่ะพริกไทยขาว อ๋อ พริกไทยดำอ๋อ ค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้ว
มีแค่อย่างนี้เอง
ส่วนไหนของหมูที่เราใช้กระดูกอ่า
เออ ถ้าพี่บอกแล้วทุกคนจะต้องงงว่าทำไมพี่แดงไม่ใช้หมูเลย
ค่ะ ค่ะ
กระดูกหมูพี่แดงก็ไม่ใช้
อ้าว แล้วใช้อะไร
ใช่ ส่วนผสมที่อยู่ในนี้มันจะเป็นส่วนผสมของหมูทั้งหมดคือหมูกระดูกอ่อนถูกปะคะน้ำหมูมันก็ออก
ค่ะ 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 อ๋อ
แล้วหมูเด้งเนี่ยเราใช้หมูที่ทำสดๆน้ำหมูที่เหลือเราอย่าทิ้ง
ค่ะ อ๋อก็มาอ๋อ
แล้วก็มาทำแล้วเราก็ช้อนฟองออก
ก็ไม่ได้ใช้
คือเราจะไม่ได้ใช้เนื้อหมูที่เป็นแบบเนื้อหมู
ค่ะ
ที่เป็นกระดูกหมูใช่
จริงๆกระดูกหมู
เพราะอย่างเพราะบางครั้งเนี่ยคนมาทานเนี่ยอยากทานเป็นเจมังสวิรัติคนที่ทานเจมังสวิรัติจะได้ทานได้
ค่ะ ค่ะอ๋อ อ๋อ ๆ จริง ๆ แล้วน้ำซุปเนี่ยไม่มีส่วนผสมของหมูเลย
ใช่ ไม่สองหมูค่ะ
มีแค่เห็ดหอมพริกไทยดำอะไร
หอม ใช่
อ่า เครื่องปรุงแล้วก็
ใช่แค่ในครัวเรือนทุกอย่างเลย
ค่ะ
แต่เพียงว่าเราใส่ส่วนผสมให้เยอะ แล้วก็
ให้ดีคุณภาพที่ดีนะคะ
ชิมปรุงใช่ ใช้ของที่ดีอะค่ะ
อา แล้วก็ส่วนหมูค่อยมาประกอบเอาตอนหลังนะคะ
จ้า อ่า
แล้วท่านผู้ชมลองดูนะคะ ที่นี่เขาเครื่องเต็มจริง
ใช
ๆ นะคะชามเดียวนี้แบบว่า
่
อิ่มไปนานนะคะ
ใช่เพราะกระดูกหมูเนี่ยกระดูกอ่อนที่เวลาเราต้มเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีน้ำออกมาถูกไหมคะ
ค่ะ นะคะ
เวลาเราทำเนี่ยเราก็เอาน้ำกระดูกหมูเนี่ยใส่ลงไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดคนที่มังสวิรัติก็จะไม่ได้ตักหมูเลยใช่
มาไม่ไม่ตัดหมูเลยนะคะ มีทั้งหมูยอ
อ่า
กระดูกหมูอ่อนนะคะ และหมูก้อน มีเห็ดหอม แล้วมีไข่ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วพี่ก็จะแนะนำหอมเจียว
หอมเจียว
ซึ่งเราทอดแล้วก็อบแห้งจะไม่มีน้ำมันเยิ้ม
อ๋อ ทอดก่อนแล้วเอาไปอบอีกที
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แดงเอามาให้ดูนะคะหนูจ๋าตักไอ้นี่ให้พี่หน่อยลูกหอมเจียวมาถ้วยหนึ่ง
ได้ได้ค่ะ หอมเจียว ไม่ได้แบบไปซื้อตามตลาดที่เขาซื้อมา
ใช่ ซื้อซื้อด้วยค่ะ แต่ตรงนั้นเราสั่งเขาทำ
ค่ะ อ๋อ
มันจะได้ของดีหน่อยหนึ่งนะคะ
อ๋อทุกอย่างเราโดยเฉพาะ
คือทุกอย่างเนี่ยหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
ถ้าใครที่อยากจะค้าขายหรืออะไร
ค่ะ
ถ้าเส้นเนี่ย แล้วถ้าเราส่งตรงมาจากอุบลเนี่ยเราจะได้ของดีนะคะถ้าเป็นเส้นแห้งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เนื้อมันจะไม่ มันจะกระด้าง
อ๋อ นี่ไงคะ นี่คือหอมเนี่ยหอมเจียว
หอมเจียว ค่ะ มันจะแห้งมากเลยไหมคะคุณลองกด
เนี่ยหมูกรอบ
กดดูมันจะไม่มีน้ำมันเลย
เมื่อกี้ potato chip เลยอ่า
ใช่ใช่ ส่วนมากคนจะซื้อมาสั่งมาทานเล่นก่อนทานอาหารมั่ง
ค่ะอ๋อ อ๋อ
ทานเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่เหมือนเมียปะ
โทษทีค่ะ
<laughs> พูดไม่ได้ต้องเบาๆหน่อยนะคะ
<laughs>
ถามนิดนึงค่ะพี่แดง ร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านนี้เปิด สิบเอ็ดโมง ปิดประมาณ สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มค่ะ
สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม
ค่ะ
ถ้าคนจะมาร้านนี้เราจะบอกว่าอยู่ตรงไหนดีคะ
ทานอ่าฮะ ของเราอยู่ถนนพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับ
ค่ะ
เอฟ เอ โอ นะคะ
เอฟเอ โอ
ถ้าเรามาง่ายๆ ถ้ามาจากปิ่นเกล้า ลงสะพานปิ่นเกล้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวมาทางตามทาง แล้วก็เข้าถนนพระอาทิตย์
ค่ะ
หรือมาจากสี่แยกบางลำพูแล้วก็ตรงมาเลยค่ะ
ค่ะ ตรงมาเลยนะคะหาร้านเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ออกเขียวๆนะคะคนเยอะๆแน่นๆตรงป้ายรถเมล์นะคะ
ง่ายๆเลยสีเขียวป้ายรถเมล์เลยค่ะ ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่ามีสาขาใหม่
มีสาขาสองอยู่สนามบินน้ำค่ะ
โอ้อยู่ไหน สนามบินน้ำอยู่ตรงไหน
สนามบินน้ำตลาดสด เออเขาเรียกสนามบินน้ำมาร์เก็ตพาร์ค สนาม เอ่อ ตลาดสดเสนันนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
ตรงนั้นจะดีนิดนึง มีที่จอดรถ แล้วก็เป็นห้องแอร์
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เมนูเยอะกว่านี้นิดหน่อย
ก๋วยจั๊บญวนแบบไฮโซนิดนึง
มาก็แบบธรรมดาเนี่ยค่ะแต่ว่าแบบว่า
แต่ธรรมดาแต่มีแอร์
แบบว่า แบบว่าเหมือนกับกึ่งครอบครัวจะไปทานได้ง่ายค่ะค่ะ
เอออ๋อ ได้ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้อยู่แถวถนนพระอาทิตย์ก็ไปตรงตลาดน้ำเอตลาดเอ
อ่าตลาด ตลาดสดเสนันค่ะ สนามบินน้ำมาร์เก็ตพาร์ค
<laughs> ไปนั่น สนามบินน้ำนะคะ ใครอยู่แถวนี้ก็มาอ่าแถวนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ได้ได้เลยจ้ะ
วันนี้ขอบคุณพี่แดงมากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะยินดี
นะคะท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมนะคะก๋วยจั๊บญวนเจ๊แดงนะคะ อร่อยที่สุดของถนนพระอาทิตย์อร่อยที่สุดในกรุงเทพมาพูดได้เลยนะคะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ ต้องมาชิมกันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะเชิญตามสบายนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ กลับมาที่ครัวของเรานะคะ ตอนนี้อยู่กับน้องเทียน สวัสดีครับ น้องเทียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตัดผมมาใหม่เป็นไงฮะเพราะพี่เมย์สอนว่าเวลาทำอาหารเนี่ยเราจะต้องแบบผมเผ้าสะอาด
ไม่ต้องไม่ต้องเลยมั่วมั่ว
ไม่ต้องขนาดนี้นะ ไม่ต้องขนาดนี้
มั่วอันนี้พลาดใช่ไหมอันนี้พลาดไม่ต้องเลยมั่ว
อันนี้พลาดครับหาข้ออ้างอยู่ครับ
เทียนพี่ไปกินมา
ครับ
อ่าเขาเรียกอะไรก๋วยจั๊บญวนเคยกินปะ
ก๋วยจั๊บญวนเคยกินครับ
แล้วเป็นเป็นยังไง บอกมาสิ
มันก็มีเส้นก๋วยจั๊บ
อืมไม่ใช่เส้นก๋วยจั๊บญวนจะเป็นเส้นแบบเส้นเหนียวเหนียวหน่อย
มี ผมอธิบายไม่ถูกขอโทษทีแต่ว่าเออผมนึกออกอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค อ่าโอเคเพราะเรามาจากอเมริกา so yeah อ้าว yes so
yeah อโศกอโศก โอเค
โอเค เพราะฉะนั้น
ครับ
วันนี้อ่าพี่จะทำซุปหางวัว แต่จะใช้สูตรทำน้ำซุปแบบก๋วยจั๊บญวน เพราะก๋วยจั๊บญวนเขาจะมีความเผ็ดความร้อนในซุป
โอเค
อ่าเพราะฉะนั้นก่อนแรก อันนี้เขาเรียกว่า หางวัว
ครับ
รู้จักไหม
รู้จักครับแต่ไม่เคยเห็นของจริงเพิ่งเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้
อันนี้หางวัวเขาเป็นอย่างงี้
มีทั้งใหญ่ๆเล็ก
ใหญ่ๆเล็กๆเพราะหางวัวมันเริ่มจากใหญ่แล้วไปเล็กนี่ใช่ไหม
ๆเล็กๆก็คือตรงปลายมัน
ใช่ถ้ามันดุนๆนี่ไม่ใช่หาง
ไม่ใช่หางวัวละโอเค
ก่อนแรกนะคะ
รู้กัน
ตั้งน้ำมันให้ร้อนไม่ต้องเยอะมากเพราะหางวัวเนี่ยจะมีมันไขมันเห็นป้าไขมันเขาจะเยอะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเราก็ จะคลุกเขาด้วยแป้งเพื่อให้เขามีสีอ่ะลองสิแค่แบบ
ครับ นิดหน่อย
เบาๆนิดหน่อยให้พอมีสีเบาๆถ้าเองเยอะมากอะ กว่าเองจะเสร็จอะพรุ่งนี้ค่ะได้กินอ่าเบาๆนะแล้วเราก็
อ๋ออ๋อ โอเค
เข้าไปเออ
เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย
บางทีไม่ต้องไปพิธีรีตองอะไรมากเนาะอืมได้
นี่เหมือนมีฟิลเตอร์ฮะพี่เมย์
เออได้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  เหนื่อยไหมอะ เสร็จแล้วเราก็จะ sear เขาบนกระทะ
ครับ
เพื่อให้ได้สี นะใส่มันเลยเราจะไม่ใส่กระทะทีละเยอะๆเพราะอะไร
เพราะอะไรครับมันจะ
เพราะมันแทนที่มันจะ
แน่น
มันแน่นหนึ่งและแทนที่มันจะกลายเป็นทอดมันจะกลายเป็นนึ่ง
อืม
เพราะความร้อนมันไม่พอ
มันแบ่งกันออกไปใช่ไหมฮะ
มันแบ่งใช่มันจะดึงความร้อนกันไปเพราะฉะนั้นนะคะช่วงที่เรา
อืม
sear หมู
ครับ
เนื้อนะคะเอหางวัวเราก็จะทำน้ำซุป
ครับ
stock you know
yes
beef stock ขอล้างมือนิดหนึ่ง ล้างมือนิดหนึ่ง ล้างไหม
ล้างครับ
ล้างเนาะเอาไปทาหน้าสีแป้งทำให้หน้าเนียนนะเทียน
เหรอครับงั้นเดี๋ยวขอกลับบ้านนิดนึง
อ่า <laughs> นะคะวิธีทำน้ำสต๊อกนะคะง่ายๆเปิดเตาก่อน เปิดไม่เปิดเตาไม่ได้นะนะ
ครับเปิดเตาก่อน
เปิดเตาก่อนเราก็ใส่ celery
ตามด้วย sorry
yes
แหมตอนแรกนึกว่ามะละ
ไม่ใช่ celery you know you from Asok you ต้อง
sorry yeah
รู้
yeah I know
นะคะ potatoes นะคะมันฝรั่งใส่ผักอะไรก็ได้ที่เราชอบรับประทานนะคะ
ชอบ มะเขือเทศแครอทใส่ผักอะไรก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ถ้าเป็น celery มะเขือเทศแครอทอะไรพวกนี้เขาจะเรียกว่า mirepoix ผักที่เป็น mirepoix จะมีแครอท
มีพว แครอท
celery leek อะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อที่ทำให้น้ำสต๊อกหวาน
celery เลยเรียกว่า
mirepoix เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ
โอเคครับ
ใส่กระเทียมนิดนึงสักสามหัวนะคะ
เอางี้เทียนชอบกินบรอกโคลีใส่บรอกโคลีได้ไหมฮะ
ไม่ได้นิดนึง
เพราะมันไม่ใช่มีพว
นิดนึงแล้วบรอกโคลีเวลามันต้มมันเละแบบแบบอย่างเงี้ยใช่ป่ะถ้า
อืมโอเคโอเค
นอกจากเทียนจะไปทำเป็น puree หรืออะไรใส่พริกไทยดำใช่นะคะเวลาเราต้มมาแล้วก็จะมีหางวัวแล้วก็ผักเป็นก้อนๆใส่ไปแล้วไม่ได้ฟังนะดิ
อ๋อแต่ถ้าซุปหางวัวแนะนำอย่างนี้ดีกว่า โอเคครับ อันนี้
อ่าใส่ใส่ไปเลย
หมดเลยนะครับ
ใส่ไปให้หมดเลย
โอ้โห
นั่นละคะแล้วก็เปิดไฟ
หอมจังเลย เอามาทำเป็นสเต็กได้ไหมฮะเนี่ยซุปไอตัวหางวัวเนี่ยถ้าเกิดเทียนชอบกินสเต็ก
คราวนี้ ไม่ได้เพราะว่า
แต่วันวันนั้นไม่ค่อยมีเงินซุปหางวัวมันถูกไอหางวัวมันถูกใช่ไหม
ก็ถ้าจะทอดเป็นสเต็กมันก็จะไม่อร่อยเท่าทำเป็นสตูดีกว่าเพราะเนื้อ
อืม
ส่วนของหางเนื้อมันจะเหนียว
อืม
อ่าคราวนี้นะคะเราใส่เครื่องเทศนิดหนึ่งใบเบนะคะ
ครับ ใบเบ
ใบเบนิดหนึ่ง
กลิ่นหอมมาก
ใช่ ดมสิ อ่าสดชื่นไหม
สดชื่นมาก
โอ้ แล้วก็ใบไทม์
ตามด้วย
ใบไทม์
เฮ้ยผมชอบอันนี้มากใบไทม์
ใบไทม์มีไหนอะ
ใส่บนพิซซ่าใช่ไหมใบไทม์เนี่ยปกติ
นั่นออริกาโน่ที่รัก
อ๋อนั่นออริกาโน่คล้ายๆกัน
อย่าบอกใครนะว่าพูดผิด อายเขา
ไม่บอกครับไม่บอกคัดด้วยนะครับตรงนี้
อ่า <laughs> ใส่ไทม์นิดนึงนะคะอ่า
โอเค
ทำไมต้องใส่ไทม์กับ bay
ทำไมฮะ
นะคะ มันจะดับกลิ่นคาวของเนื้อ
อ๋อ
อ่า คราวนี้เราก็ผัดนะคะเหตุผลที่เราจะผัดแบบแห้งๆ เพราะว่าเราจะให้อ่าเครื่องเทศเขาอะโดนไฟแล้วกลิ่นมันจะหอมกว่า ถ้าเราแค่ใส่ลงไปในซุปเนี่ยเขายังจะไม่
โอเค คือมันนี่ไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่น้ำอะไรเลยคือ
ต้อง แป๊บหนึ่งใช่ผัด
ตั้งไฟแล้วก็ผัด
ตั้งไฟผัดไปเลย
โอเคนะครับ
ผัดไปก่อนอ่ะมีทัพพีอยู่ข้างหลังผัดไป ผัดไปลูกทำตัวให้เป็นประโยชน์นาน
ครับ
นะ แล้วก็เสีย เนื้อของเอหางวัว
เซียสักประมาณไหนถึงจะเริ่มรู้ว่ามันได้ครับ
เนี่ยเห็นปะสีมันจะเป็นสีน้ำตาลสวยทำไมถึงทำอย่างนี้รู้ไหม
เพราะว่าข้างในไม่สุก ทำให้ข้างในไม่สุก
เพราะว่าเวลาเราเซียเนื้อนะฮะ ความความชุ่มชื่นมันจะอัดอยู่ข้างใน มันไม่อ่ะออกหายไปไหนแล้วเวลาต้มออกมาเนื้อจะมีสีแล้วมันจะสวยกว่า
ครับ อืม โอเค
ดีกว่าต้มออกมาเปื่อยๆสีขาวๆมันไม่ค่อยงามเนาะ อ่า
เข้าใจแล้วครับ
อ่า โอเค อ่ะใส่ไปหนึ่งชิ้น
เอาใส่เข้าไปเลย
ใส่เข้าไปเลยอย่างเงี้ยฮะสอง
คลุกเหมือนเดิมไหมฮะ
อืม ไม่ต้องคลุกแล้วฮะ
ไม่ต้องคลุกแล้ว
ไม่ต้องคลุกแล้วเอาหางวัวที่เหลือใส่มาค่ะ
โอเคครับ
เสียดายกินให้หมดแล้วซุปหางวัวนะคะเราสามารถ freeze ไว้เก็บไว้ได้นานมาก freeze ไว้ แล้วก็กลับบ้านมาหิวหิวนี่ก็อุ่นกิน
ครับกินได้หลายมื้อทำทีหนึ่งก็กินได้หลายมื้อใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ รู้ป่ะคุณลืมเออพี่ลืมอะไร
ลืมอะไรครับ
ก่อนใส่ในหม้อซับน้ำมันนิดหนึ่ง
อืม
ลืมเอาออกมาก่อนซับน้ำมัน คนเรามีพลาดได้ฮะ ซับมันหน่อยซับน้ำมัน
โอ้
ซับน้ำมันนิดนึงเพราะว่าในน้ำซุปเราไม่อยากให้มันมีไขมันเยอะมาก
ครับ
นะฮะ
แสดงว่าเป็นเมนู diet ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ก็
ไม่เชิง
ไม่เชิงแต่ว่ามันถ้าเราไม่กินกับข้าวมันก็จะพอดีนะฮะ
อืมโปรตีนก็ครบอยู่นะ
โปรตีนก็ครบอยู่ซอสก็มีในมันฝรั่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็หนูคนอันนั้นไปอย่าให้อ่ะอย่าให้มัน
อืม ผัดอีกหน่อยนึง
เริ่มได้กลิ่นไหมดมสิเห็นไหม
อืมกลิ่นโชยมาเลย
อ่า คราวนี้เอาน้ำสต๊อกใส่เข้าไปนะคะน้ำสต๊อกเนื้อก็ได้ไก่ก็ได้นะคะ
เนื้อก็ได้ไก่ก็ได้นะฮะสักเท่าไหร่ฮะหมดเลย
ค่ะ ใส่ไปเลยใส่หมดเลยนั่นแหละ
โอ้โหโอ้โหเรื่องใหญ่มาก
นั่น นี่แหละ
คนต่อ
คราว ไม่ต้องคนแล้วค่ะคราวนี้ระวังหางวัวไว้เบาๆนะคะข้างใน
ไม่ต้องคนแล้ว ครับ มาครับผม
ว้าย ยังไม่ตาย อ่ะหนูเอาที่คีบอีกอันหนึ่งมา ผัดไปเรื่อยๆ นี่อ่ะ ว้า
สีน่ากินมาก
เฮ้ยเคยกินซุปหางวัวปะ
เคยครับ
เออ แต่อันนี้ก็แบบดัดแปลงเป็นฟิวชั่นนิดๆ อืม
จริงๆต้นกำเนิดของซุปหางวัวนี้มันมาจากโซนไหนฮะพี่เมย์
เป็นคำถามที่ดีมาก
อย่างผมเนี่ยเท่าที่ความเข้าใจของผมเนี่ย
อืม
มาจากฟู้ดแลนด์
ถูกต้องคุณแหละมีซุปหางวัวขายนะคะที่
ไม่ถูกนะครับขอบอกว่า
เฮ้ยทำไม
ไม่ถูกนะขอบอกไว้ก่อน
ถูกและดีใช่ไหม
ถูกและดี
อ่ะใส่
ดีครับแต่ไม่ถูก
อ่าหางวัวมันก็ไม่ได้ถูกนะ
อืม
อ่ะใส่เข้าไป อือฮึ ใส่เข้าไปโอเค ปิดเตาอันนี้เวลาผัดอะไรเสร็จห้ามวางทัพพีในกระทะ
ต้องเอาไว้ที่ข้าง
เพราะมันมันร้อนหรือมันสามารถละลายได้อันตรายนะคะเพราะฉะนั้นหยิบมาวางไว้บนเขียงหรือมีจานวางไว้ข้างๆหม้อนะคะส่วนกระทะเวลาร้อนจัดๆเป็นเทฟลอนนะคะอย่าเพิ่งเอาไปโดนน้ำเย็นหรือล้างเลยเพราะเทฟลอนจะลอกนะคะพักไว้สักครู่คราวนี้นะคะซุปหางวัวเราใช้เวลาตุ๋นหนึ่งชั่วโมง
ๆโอเค น้ำ ครับ หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงไปดูทีวีก่อนปะ
วิดพื้นได้ไหม
ไปพื้นปะ
โอเค
ไปก่อนนะ
โอเคครับ
พื้นเมื่อกี้ที
ยี่สิบ อีกยี่สิบครบสองร้อยทีฮะ
แหม
ทำไงได้เกิดมาแข็งแรงห้องน้ำอยู่ทางโน้นนะฮะห้องน้ำ
อ๋อ เดี๋ยวรอแล้วตรงนู้นนะตรงนู้นมีอะไรนะ
ตรงโน้นนะฮะ
อ่าโอเคพอแล้วจะอ้วกอ่ะ
ห้องครัวห้องครัว <laughs> มา
ที่เด็กบ้าไปเอาถ้วยมา
ถ้วย
ซุปหางวัวเสร็จแล้ว ไม่อีกอันหนึ่งไม่ใช่
ถ้วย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 เอาไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่
อันนั้นอืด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 
อันนั้นเออเออไม่ใช่อันนี้แล้วก็จานรองอ่านะคะซุปหางวัว
อันนี้แหละฮะ โอเคเลิศ
ของพี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ได้เคี่ยวมาประมาณชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมง
โอ้โห มันหนืดขนาดเนี้ย
อ่า
หน้าตาดีมาก
นะ หน้าตาดีไหมคะ
หน้าตาดูแบบมีอายุอะครับเพราะว่ามีผ่านการเคี่ยวมาเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมง
มี มีอายุหน้าหน้าตาเหมือนพี่ใช่ไหมยิ่งแก่ยิ่งดูดีอะไรอย่างเงี้ยว้าว
เลิศเหมือนฝรั่ง เดมี่มัวร์อย่างเงี้ย
ใช่โอเลิศอะ
เออ
นะฮะเสร็จแล้ว
โอเคครับ
นี่ฮะ
โปะไว้นิดนึงเบาๆ
อืม แฮชช็อต เสร็จเรียบร้อยซุปหางวัวเทียนจ๋าลองไหมคะ
หลังจากรอมานานสองชั่วโมง
รอมานานกินเทียนเอาหน้าขึ้นมาก่อน อา
มันต้องกินแบ่บผู้ดีลืมไป
อ่าเธอกินแบบผู้ดีไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่อะไรนะ
กรรมกร
<laughs> อะไร อร่อยไหม ได้ไหม
เลิศต้องกินเนื้อ
เลิศนะต้องกินหางวัว
มันเข้มข้นนะฮะ
เข้มข้นใช่
คือตอนแรกไม่เห็นภาพว่ามันจะออกมาจะข้นขนาดนี้ตอนแรกมันใสๆดูแบบ
มันจะอ่า เข้มข้นใช่ นะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะบริษัทจาโคต้าที่นำแต่สิ่งดีๆมาให้พวกเรารับประทานนะคะ
ครับผม ใช่ครับวัสดุพรีเมียม
พรีเมียมวัสดุทั้งนั้นนะคะไปซุปเปอร์ชั้นนำนะให้เห็นป้ายจาโคต้ารู้ได้เลยนะคะ
ของมีคุณภาพ
ใช่แน่นอนนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันในช่วง Delight me และเทียนเจอกันใน
เจอกันแน่นอน
Food Food Lab
ครับผม
ค่ะในช่วง Delight Me นะคะภัทรวรินทร์จะสอนให้ท่านผู้ชมทำช็อกโกแลตคุกกี้ที่นุ่มและอร่อยที่สุดในโลกค่ะ ช็อกโกแลตชิพคุกกี้ที่อร่อยที่สุดในโลกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แหมไหนมุกเธออะโอเคค่ะแค่นี้ค่ะ
แค่นี้เองไม่ใช่มุก
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้เป็นช่วงของ
ครับ
Food Lab นะคะเป็นการทดลองว่าอาหารของเราจะรับประทานได้หรือไม่ได้
ครับผม ใช่ที่ผ่านมาก็เรียกว่าได้เกือบตลอดใช่ไหมฮะ
นะคะ ห้าสิบห้าสิบนะคะที่ผ่านมานะคะสิบวันนี้นะคะเราเน้นในก๋วยจั๊บญวน
ห้าสิบห้าสิบ อืม
เราทำน้ำซุปไปแล้วเราขอ เล่นกับเส้นมันดีกว่านะคะเส้นก๋วยจั๊บญวนมันจะมีความเหนียวนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยคะเราขอทำแบบว่า
ใช่
คาโบนาร่า
Carbonara
Vietnamese noodle นะคะ
Vietnamese noodle
เจ้าของร้านเขาบอกว่าก๋วยจั๊บญวนเนี่ยเส้นนะคะต้องให้น้ำเดือดร้อนจัด
จัดจัด
จัดจัดนี่ก็เลย
นี่จัดยังฮะ
จัดแล้วนะก็เลยใส่ครีมแล้วก็ต้มให้ร้อนจัดแล้วนะฮะต้มอยู่เห็นปะร้อนจัดแต่ว่าเส้นเนี้ยมัน
ครับผม
เขาเรียกอะไรมันสุกเร็วมากเพราะฉะนั้นเมย์ก็จะใส่ ชีสลงไปเลยอืม
พาเมซานไปก่อน วันนี้ก็ลองดูนะ จากปกติกินสปาเกตตี้กินเป็นลิงกวินี่เป็นพาสต้า
อ่า อ่า ใช่ไหม
อันนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บญวน
เฟตโตชินี่เอ่ย
เราอาจจะได้สูตรใหม่นะฮะที่เราถ้าได้สูตรใหม่เราสัญญาก่อนจดลายเส้นแบ่งกันคนละครึ่ง
angel hair แบ่งแบ่งอะไรอ่ะ
แบ่งตอน
แบ่งอะไรอ่ะ
ตอนตอนได้ฮะแต่ตอนจ่ายพี่พี่เมย์จ่ายไงฮะตอนจด
เหรอ
ใช่
ถ้ามันแล้วมันถ้ามันไม่ได้อ่ะ
ทำไมมันจะไม่ได้ คนเราต้องมีความมั่นใจในตัวเอง
มีอ่ะแต่ว่า
เราจะอิตาเลียนมาผสมกับเวียดนาม
นะคะโอเคเราเดี๋ยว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 เพราะว่า ไม่แน่ถ้าทำดีๆมันอาจจะรับประทานได้นะเทียน
ครับผม หอมมากเลยครับ
อืม
ไม่น่าเชื่อนะฮะวัตถุดิบแค่สองอย่าง
ครีมเป็นพาร์มาซาน
แค่ครีมกับพาร์เมซาน
อืมพาร์มาซานเข้าคุณภาพดีไงฮะ
อืม
โอเคพอแล้วค่ะเทียน
โอเค
มาเส้นเฮียมา ห่อเดียวน่าจะพอเทียนเพราะว่ามันเออมันมันครีมเราทำนิดเดียวแยกไข่ขาวกับไข่แดงให้พี่ได้ปะ
พอพอแล้วฮะ จัดไปครับ อย่าให้เสีย แยกไงนะ
จะดูสิ
เรามีที่กันหกไหม เขียงนี่เลย
นี่ฮะมานี่เถอะ มานี่เถอะ
ไม่เชื่อใจเทนอีกละ
ไม่ ชัดเจน เอาคาเมราขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็ใส่ไข่แดง
ครับผม ง่ายๆอย่างนี้เลย
ง่ายๆแล้วคลุก
คลุก
นี่แหละค่ะคือคาโบนาร่า
ไข่ขาวไม่ต้องใช้เก็บไว้ตรงนั้น
ไม่ขาว
เอาไว้พอกหน้า
ถูกทำแมส
อีกละ
เส้นก๋วยจั๊บญวนมันจะเหนียวเหนียว
อืม
จริงเหรอ
อร่อยมากเลย
จริงเหรอ
อืมอร่อยจริง อร่อยจริง เป็นไงฮะ อร่อยไหม การผสมผสานกัน
ท่านผู้ชมไม่คือตอนแรกมันก็หอมนะหอมพาร์เมซาน
ฟิวชั่น
แต่อีแป้งของเส้นก๋วยจั๊บญวนมันมาเต็มๆแล้วเส้นก๋วยจั๊บญวนมันจะเหนียวเป็นเมือกเมือกแล้วเจอกับคาวของไข่แดง แล้วมันแบบจะอ้วก
มันข้นเกินไปครับ ถ้าเรานึกถึงเฝอยวนเนี่ย
อืม
ใส่เส้นก๋วยจั๊บญวนเนี่ยมันน้ำซุปมันจะแบบ
เหนียวเหนียวเหนียวอืม
เออเหนียวเหนียวมันยังเข้ากับน้ำซุปใสได้ แต่พอมาเจอความเข้มข้นแล้วรวมกับไข่แดงอีก
อ่ะ ของใช่ มันต้องเป็นซุปใสนะเป็นข้นไม่ได้ข้นกับ
ซุปใส ข้นนี้ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่านนะอันนี้แอะไม่ผ่านนะคะ
ไม่ผ่านนะครับ อย่าทำกินนะครับ
เอออย่าอย่ารอเลยนะคะก๋วยจั๊บญวนไปกินที่ถนนพระอาทิตย์ดีกว่าอย่ามากินอย่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณบริษัท
ครับผม จากโกตา
จากโคตานะคะ เพราะว่าอะไร
พาเมซานชีสเอ่ยวากิวเอ่ยโฟกราสล็อบสเตอร์
โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่าง
ถ้าเจอที่ไหนเนี่ยเป็นผมวิ่งเข้าไปวิ่งไปแล้ว
วิ่งไปเลยแล้ววิ่งไปทำอะไรทำอะไร
วิ่งไปเลย วิ่งไปดูราคาก่อน มีปัญญาซื้อหรือเปล่า ถ้ามีก็ซื้อ ถ้าไม่มีก็ ซื้อที่ถูกกว่า
กลับบ้านไปอ่ากลับบ้านไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะในกับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนและสำหรับอาทิตย์หน้าเจอกันในรายการเต้นรำทำครัวสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
กินปะ?